มีตัง
ค่ะ
จริงไหมที่บอกแม่หนูบอกว่าเก่งทำเองทุกอย่างเลยอะ
ไม่
ตอนพ่อไม่อยู่อะ
ไม่
ฮะตอนกินข้าวก็ตักข้าวกินเอง โชว์ให้พ่อเห็นหน่อยสิคะ ฮะ
แต่มันร้อนอยู่อ่ะ
โจ๊กไงโจ๊กไงโจ๊ก
อย่า ดู เก็บลูกบอลให้หนูหน่อย
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย มันหล่นไปแล้วเก็บให้หน่อย
ฮึ
แต่ ก็ได้
ลองกินให้ดูสิ เก่งหรือเปล่าไม่ต้องให้พ่อป้อนแล้ว เออก็เก่งนี่ แสดงว่าเก่งอย่าทำเป็นไม่เก่งชอบแกล้งให้พ่อป้อนใช่ไหม มันร้อนอยู่ลูก
น้ำ
แล้วใส่เสื้อผ้าเองอะไรเองวันนี้เก่งเนาะ
อ้าว
เออ
<laughs>